โอเคครับ ขอสวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การแข่งขันครับ XSHOT Online Competition ครับ ซีซั่นสาม by SteelSeries ครับ ก็เป็นคู่ระหว่าง ทีม ลีลาเด็ดครับ by Lady ครับ ก็มีวิสกี้ มีออโตเมติก มีสาวลำเต้ยก็สาวลำวงครับ ส่วนสีสีแดงครับ ก็เป็นทางสเตลเจสซี่ครับ มีอนุวัฒน์ครับ มีเมอร์ซี่ มีอาบูบ้า มีอาบูบู และก็อาบูบี้ครับ ส่วนออโตเมติกครับปาระเบิดเก็บอาบูบูไปก่อนครับ แล้วก็อนุวัฒน์ครับ เก็บออโตเมติกได้ด้วยปืนสั้นและอาบูบ้าปาระเบิดยัดข่าววิสกี้ล่วงไป เมอร์คิลี่เก็บสาวลำวงแล้วเป็นน้ำคิวเมอร์คิลี่ที่เก็บสาวลำเต้ยไปได้ครับ
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับสำหรับทางทีมสเตลเจสซี่ครับ แล้ว ของไทย วี ทู เพิ่งเข้ามาครับ แล้วอาบูบูบ้าครับมาครับโดนระเบิดขาแทบขาดครับ แล้วย่องมาครับอนุวัฒน์ครับมีปาระเบิดเช็คครับแล้วเข้าบอมบีละบอม เอ มาแล้วครับแล้วก็เมอร์ซี่ครับเก็บเสาลำวงไม่ได้ครับเปิดได้ส่วนสำหรับทีมสเตลเจสซี่ครับแล้วอูระเบิดจากหน้าอนุวัฒน์มาครับขาแทบขาดแล้วโดนวิกกี้ครับดักรอซุ่มยิงล่วงไปครับสำหรับอนุวัฒน์ครับแล้วอาบูบี้ครับ เก็บทางออโตเมติกครับแล้วเป็นคิววิสกี้ที่เก็บเมอร์ซี่อีกหนึ่งคนครับ เหลือสามต่อสามเท่ากันครับแล้วก็ระเบิดจากอาบูบี้ครับ เก็บวิกกี้ไปได้ครับ มันบูบูกับบูบี้นี่หว่าแล้วก็อาบูบี้ครับเก็บเสาลำเต้ยอีกหนึ่งคนครับ แล้วปองไทย วี ทู ครับก็อยู่กับที่ครับ ก็ขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ครับปองไทย วี ทู น่าจะค้างครับ อ่าครับแล้วก็ออกไปครับก็ ขึ้นนำเป็นสองศูนย์ครับสำหรับทางทีมสเตลเจสซี่ครับแล้วก็มีขอรีเกมครับ โอเคครับก็รีเกมไปครับ ก็ออกมารีเกมครับ ก็ต้องรอคุณปองไทย วี ทู เข้ามาก่อนครับ เราไม่เป็นเจ้าของห้องเอาไปเลย โอเคครับตอนนี้ก็รอแป๊บนึงครับฟังเพลงต่อดีกว่าครับโอ้โหชั่วโมงนี้โคตรจากฟังเพลงครับ
เน่ากำ
อ้าวตอนนี้เอ้ยฝั่งนู้นเหรอ
เน่าเหรอครับเน็ตมันไม่ดีเหรอครับ
จริงอ่ะ
โอเคนะเดี๋ยวจะออกห้องใหม่นั่นนะครับว่า
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ใช่ตอนนี้
ระหว่างรอครับ โอเคครับ พร้อมครับ พร้อมแล้ว โอเคครับก็ขับเข้าสู่เกมอีกหนึ่งครั้งครับ ก็ทางสเตลเจสซี่ครับจะนำอยู่สองต่อศูนย์เกมนะ โดดครับ โอเคเข้าครบแล้วครับแล้วปองไทย วี ทู ก็ยังไม่มาครับ คือเข้ามาช้ามากครับ เมอร์ซี่ครับเข้ามาบีครับแล้วโบสจะ ยิงขู่ยิงขู่ ขู่แล้วเนี่ยครับเมอร์ซี่เก็บวิกกี้ไปแล้วระเบิดจากบูบ้าเก็บสารลำวงครับแล้วอาบูบี้ก็ยิงออโตเมติกล่วงไปครับ แล้วเขาวางซีโฟเรียบร้อยสารลำเต้ยคนเดียวครับสารลำเต้ยโดนก็ไม่รอดครับเป็นอาบูบ้าที่เก็บสารลำเต้ยไปครับ ขึ้นนำไปเป็นสามต่อศูนย์ครับสำหรับทางทีมสเตลเจสซี่ครับ รีใหม่ครับเล่าที่ศาลครับ โอ้โหเน็ตไม่ดีครับก็ต้องรีนะ ก็ ที่ดีกันไปมากครับ โอเคครับคงต้องรอครับ ออกสื่อเลยครับ เจอผู้หญิงเราแซวยับครับ เอฟ ซี มี เจอผู้หญิงเราต้องแซวยับครับเป็นสไตล์ของเราครับ ไม่สนใจครับว่าจะยังไงครับแต่เราแซวอย่างเดียวครับ เอาให้ยับครับ อธิคติครับ เป็นผู้หญิงแท้จริงลำบากครับ เจ้าสี่ห้าครับ อืม อย่าเลยครับสี่ห้าเลยเหรอ โอเคครับรอได้ครับก็รอรีคงรีคอมมันหน่อยครับ นะ หาอะไรดูดีกว่าครับ เออเพลงเศร้าเกิน เฮ้ย โอเคครับไม่ต้องดูครับเขาพร้อมนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงอ่ะไม่ให้ฟังอ่ะ ไม่สนใจครับเรา เอฟ ซี นี้นิวฮะ เอฟ ซี อิมมี่ครับ โอเคครับกลับเข้าสู่เกมอีกครั้งครับก็เป็น แผนที่แรกครับก็ยังไม่จบเลยนะก็มีการหลุดเกิดขึ้นครับ เป็นทางเนี่ยครับสเตลเจสซี่ครับที่นำอยู่สามต่อศูนย์เกมนะ ก็เริ่มเกมกันใหม่อีกหนึ่งทีครับ โอเคครับน่าจะพร้อมนะสองทีมครับ โอเคมาครับก็สเตลเจสซี่ฝั่งสีแดงครับส่วนทางทีมลีลาเด็ดครับอยู่ทางฝั่งสีน้ำเงินนะ แล้วเนี่ยครับเบอร์ซี่ครับเปิดสามลำวงศพแรกไปก่อนเลยครับส่วนสามลำเตอร์เก็บอาบู บี้ไปครับแล้วเป็นอาบูบ้าครับที่เก็บออโตเมติกก็สามลำเตอร์แล้วเป็น triple kill จากอาบูบ้าที่เก็บพรองไทย วี ทู ไปได้ครับแล้วเหลือวิกกี้เพียงคนเดียวครับ วิกกี้ก็เก็บอนุวัฒน์ไปได้ครับแต่ก็โดนอาบูบ้าครับเก็บไปครับ ขึ้นนำไปเป็นสี่ต่อศูนย์ครับสำหรับทางทีมสเตลเจสซี่ครับ เปิดไมค์นะโอเคครับ ลำบากแล้วครับสำหรับทางลีลาลีลาเด็ดครับ แล้วแห่เข้ามาบอมตัดเข้ามาบอมบีครับสำหรับทางลีลาเด็ดครับ เอ้ยไม่ใช่ลีลาเด็ดครับทางเซลเจสซี่ครับ แล้วเมอร์ซี่ครับวิ่งเข้ามาก่อนแล้วเมอร์ซี่เจอเลยครับ อย่าอย่าอย่า แล้วปองไทยวีทูครับเก็บอนุวัฒน์ไปได้ศพแรกครับส่วนอบูบูครับปาระเบิดยัดขาออโตเมติกขาดไปครับได้มาหนึ่งศพคืนเหมือนกันและอาบูบ้าปาระเบิดเก็บวิกกี้ไปหนึ่งคนครับแล้วเป็น double kill จากอาบูบ้าครับที่เก็บสาวลัมเต้ยไปได้ครับ มีการปาระเบิดยัดเข้าไปครับแล้วเป็นปองไทยวีทูที่เก็บเมอร์ซี่ไปครับส่วนอาบูบ้าเก็บปองไทยวีทูส่วนสาวลำวงครับเก็บอาบูบี้ไปครับ เหลือหนึ่งต่อสองครับตอนนี้ครับ แล้วเนี่ยครับสาวลำวงแกยังแรงอยู่ครับแกลำวงไปเรื่อยครับเก็บอาบูบูอีกหนึ่งคนครับ แล้วสาวลำวงดวลกับอาบูบ้าครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ แบนเดต เอส จี ห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ แล้วมาแล้วครับเนี่ยครับอุ้ยแล้วก็เป็นสาวลำวงที่เก็บอาบูบ้าไปได้ครับแล้วก็แก้ซีโฟครับ ตีตื้นขึ้นมาสำหรับทางลีลาสาวครับลีลา ลีลาเด็ดบาย แอล ดี เลดี้ครับตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสี่ครับ ทีมสาวๆเราต้องเชียร์ครับ จริงๆสาวของทีมครับเราเชียร์มันหมดครับ ระเบิดมาครับระเบิดสไตล์สาวลำเต้ยครับเปียครับอาบูบ้าครับปาระเบิดเก็บสาวลำเต้ยไปส่วนอาบูบี้ครับก็เก็บออโตเมติกแล้วอนุวัฒน์ครับปาระเบิดยัดขาปองไทยบีทูขาดไปแล้วสาวลำวงครับโดนทางอนุวัฒน์เก็บไปไม่ได้คิวจากอนุวัฒน์ครับ แล้ววิกกี้ครับเก็บอาบูบ้าขึ้นไม่ได้แต่แกก็โดนอนุวัฒน์มาซ้อนเก็บไปได้ครับเป็น triple kill จากอนุวัฒน์นะทำให้ทางทีมสเตลเจสซี่ครับขึ้นนำทีมลีลาสาวครับไปห้าต่อ หนึ่งครับ สวยอ่ะ และอาบูบี้ครับนี่ครับปิดวีไปแล้วครับแต่อาบูบี้เก็บสาวน้ำเต้ยครับเมอร์ซี่เก็บสาววงอาบูบ้าเก็บ หาออโตเมติกไปส่วนวิกกี้เก็บเมอร์ซี่คือไม่ได้เหมือนกันครับเหลือโอ้โหแล้วมารัวๆครับอนุวัฒน์เก็บวิกกี้ไป พองทราย วี ทู ครับก็เก็บบูบ้าไปเหมือนกันครับเหลือเหลือคนเดียวครับกับสี่คนครับแล้วก็ไม่รอดครับเป็นอนุวัฒน์ที่ตามมายัดยิงไปได้ครับ ก็ถ้าเกิดสกอร์ตอนนี้นับจริงๆครับก็เป็นหกต่อหนึ่งแล้วครับ และอาบูบูครับปาระเบิดเก็บออโตเมติกไปอีกแล้วครับสาวลำเต้ยเก็บอาบูบี้ครับอาบูบ้าเก็บสาวลำเต้ยไปเมอร์ซี่เก็บวิกกี้ครับสาวลำวงก็เด็ดหัวเมอร์ซี่ไปได้แล้วอนุวัฒน์กับอาบูบ้าครับ แต่อาบูบ้าที่เก็บปิดคนสุดท้ายครับเก็บปองไทยวีทูไปครับ สี่ต่อหนึ่งครับตอนนี้ครับ เกงในครับโอ้ไม่ใช่อนุวัฒน์ครับโอ้โหยิงหัวสาวลำวงขาดเลยครับ แล้วไหลเข้ามาบอมเอสำหรับทางทีมเนี่ยครับสเตลเจสซี่ครับอาบูบี้เก็บออโตเมติกไปได้ครับแล้วเป็น double kill จากอาบูบี้ที่เก็บสาวลำเตอร์ส่วนอนุวัฒน์ครับเก็บปองไทยบีดูและอาบูบี้ครับปาระเบิดยัดขาวิกกี้ไปเป็น triple kill จาก อาบูบี้ครับ โอ้โห โอเคครับเปลี่ยนทีมครับ ขึ้นนำไปก่อนใน win แรกครับห้าต่อหนึ่งครับอาจารย์ นำขาดมาสำหรับสเตลสเตลเจสซี่ครับ ก็เปลี่ยนทงเปลี่ยนทีมกันไปครับ กลับมากันอีกครั้งครับในเกมแรกนะนำไปก่อนห้าต่อหนึ่งสำหรับสเตลเจสซี่ครับ ทางลีลาเด็ดครับบายเลดี้ครับต้องทำสักอย่างแล้วครับ แล้วมาครับวิกกี้ครับปาระเบิดนำเข้าบอมบีมาก่อนครับ แต่ปาระเบิดเช็ครัวๆครับหูแล้วโดนระเบิดตะกี้ระเบิดใครบุขาแทบสั่นครับ ปาระเบิดไปครับแล้วอาบูบี้ครับเก็บออโตเมติกไปได้ครับแล้วเป็นปองไทยวีทูเก็บวิกกี้ไปครับเป็น double kill จากปองไทย วีทูที่เก็บอนุวัฒน์ครับสาวละมงเก็บอาบูบ้าคืนไปได้เหมือนกันครับ สาวลำเต้ยครับไปเก็บอาบูบี้ครับแล้วเมอร์ซี่ครับปาระเบิดเก็บสาวลำเต้ยไปแล้วก็ยิงวิกกี้ร่วมอีกหนึ่งคน แล้วเนี่ยครับ เมอร์ซี่ครับหูต้องถอยฉากออกมาครับเหลือหนึ่งต่อสองครับตอนนี้ แล้วออกมาครับเมอร์ซี่เก็บสาวลำวงศพแรกครับแล้วเมอร์ซี่ก็ไม่ไหวครับเป็นป้องไทยวีทูครับที่ตามยัดเมอร์ซี่ขึ้นไปครับ ตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อห้าครับสำหรับทางทีม ลีลาสาวบายเลดี้ครับ โอ้ยระเบิดมาครับอาบูบ้าครับ หืม ระเบิดจะมีท่าจะยัดกันจริงๆครับ แล้วสาวลำเต้ยครับ เก็บทางอาบูบี้ไปได้ครับแล้วมีการซ้อนเข้ามาครับแล้วอาบูบี้ที่เก็บออโตเมติกได้หนึ่งคนครับระเบิดจากเขานี่แม่นจริงๆครับส่วนอนุวัฒน์ครับเก็บวิกกี้แล้วปองไทยวีทูเก็บเมอร์ซี่และอาบูบี้ครับเก็บสาวลำวงอาบูบ้าครับเก็บสาวลำเต้ยครับแล้วเหลือปองไทยวีทูคนเดียวครับ แล้วเป็นปองไทยวีทูที่อนุวัฒน์ไปได้ครับแต่ก็ไม่รอดครับเป็นอาบูบี้ที่ตามมาซ้อนและเก็บปองไทยวีทูครับขึ้นนำไปเป็นหกต่อหนึ่งครับ ก็ตอนนี้ครับต้องบอกว่า งานงอกครับ สำหรับทางทีมลีลาสาวครับ ครับตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วเนี่ยครับเมอร์ซี่หัวสาวลำวงลงไปปองไทยวีทูครับเก็บอนุวัฒน์ไปได้ครับแล้วเป็น double kill จากเมอร์ซี่ครับที่เก็บออโตเมติกไปอีกหนึ่งคนครับ แล้วเนี่ยปองไทยวีทูเก็บเมอร์ซี่ไปอาบูบี้ครับเก็บสาวลำวงแล้วเป็นวิกกี้ที่เก็บอาบูบูครับแล้วอาบูบี้ครับเก็บวิกกี้ปองไทยวีทูครับเป็น triple kill จากอาบูบี้ครับ ขึ้นนำไปเป็นเจ็ดต่อหกครับตอนนี้ครับ ไปเจ็ดต่อสองครับ แล้วเมอร์ซี่เปิดออโตเมติกไปอีกหนึ่งคนแล้วครับเมอร์ซี่ลั่นมากครับวันนี้แกยิงโหดเหลือเกินครับ แล้วนี่พยายามจะถ่ายเข้า บีกันแล้วอนุวัฒน์เก็บสาวลัมเตอร์อีกหนึ่งคนครับ แกลั่นกันมากครับปองไทยวีทูเก็บอาบูบี้คืนไปเหมือนกันครับเหลือสี่ต่อสามครับ อาบูบ้าครับเก็บวิกกี้สาวละมงเก็บเมอร์ซี่คืนไปเสียคนละตัวแล้วเป็นสาวละมงที่เก็บบูบ้าครับปองไทยวีทูครับเก็บอาบูบี้ไปได้อีกหนึ่งคนครับ แล้วสเตลเจสซี่เหลือคนเดียวครับคืออนุวัฒน์ครับด้วยกับทางสาวลำวงแล้วก็ปองไทย วี ทู ครับ เดี๋ยวเอาอนุวัฒน์ครับเก็บสาวลำวงไปได้ครับแต่โดนเขาเนี่ยครับปองไทยวีทูตามโดดเข้ามาซ้อนครับ แล้วเก็บไปได้ครับตีตื้นขึ้นมาครับเป็นสามต่อเจ็ดครับสำหรับทางทีมลีลาเด็ดบายเลดี้ครับ ระเบิดโดนหน้าสาวลำเตอร์ครับ เอาย่องมาครับสาวอูบ้าครับ โอ้แล้วเข้ามาหัวออโตเมติกยิงอาบูบี้ล่วงไปครับส่วนอาบูบ้าก็เก็บสาวลำวงไปได้ครับแล้วเป็น double kill จากอาบูบ้าที่เก็บวิกกี้ไปครับแล้วอาบูบี้ครับเก็บออโตเมติกครับปองไทยวีทูเก็บอาบูบี้คืนไปครับ แล้วเนี่ยครับ double kill จากทางปองไทยวีทูครับแต่เป็นทางเมอร์ซี่อนุวัฒน์ครับที่เก็บสาวลำเตอร์แล้วก็ปองไทยวีทูไปได้ครับแล้วก็มาแก้ ซี โฟร์ ครับ ตามนั้นครับ เราตีตื้นขึ้นมาครับเออทิ้งห่างอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับทางทีมสเตลเจสซี่ครับ โอ้โหแล้วกูครับดิวครับ ทำอะไรวะเนี่ย นั่งจิ้มกันสี่คนครับมาแล้วครับคนที่ห้าครับ โอ้มีการวางแผนนะครับสาวๆครับโอ้โหล้ำลึกมากครับ เรามาครับสาวๆวางแผนครับ แต่ง ย่องกันมาครับเอากระโดดคนละทางครับ สาวๆมาแล้วจ้าแล้วก็สาวๆก็ ตัดเข้าบีครับดูทรงนะครับ มาครับตัดเข้าบีมาสาวๆครับ เหลือระเบิดใส่กันตุ้มตามครับแล้วเป็นสาวเราที่เก็บ อาบูบ้าไปได้ครับวิกกี้เก็บอาบูบี้ไปครับแต่อาบูบี้ อาบูบูครับเก็บสาวลัมเตอร์เอาตรงไปสิเก็บวิกกี้คืนไปครับไอ้อนุวัฒน์นะ แล้วอนุวัฒน์ครับเก็บออโตเมติกครับส่วนเมอร์ซี่ครับ ก็เก็บทางสาวลำวงไปได้ครับแล้วอนุวัฒน์ครับปิดวินสุดท้ายครับเก็บทาง สาวลำเต้ยไปครับ ขึ้นนำครับไปเป็นเก้าต่อสามครับ เออเอาซีโฟ ไปยังไปยังโอเคมาไปกันแล้วครับ วางแผนกันมาใหม่ครับ โอ้โหแล้วนี่ครับเมอร์ซี่เปิดเสาแล้ววงเป็นคนแรกครับหลังจากไหลเข้ามาเอครับอู้แล้วเมอร์ซี่ปาระเบิดเก็บวิกกี้อะโตเมติกไปได้ครับแต่ว่าไทยแกเก็บวิกกี้ไปสาวลัมเตอร์ครับเก็บอาบูบี้ครับแต่อาบูบูมาซ้อนเก็บสาวลัมเตอร์ไปส่วนอนุวัฒน์ครับเก็บปองไทยวีดูครับปิดวินคนสุดท้ายครับ ชนะขาดครับสำหรับทางสเตลเจสซี่ครับสิบ ต่อสามครับก็ยินดีกับสเตลเจสซี่ด้วยนะที่ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ยังไงก็ ไม่เป็นไรครับสำหรับทางทีมลีลาเด็ดครับ by เลดี้นะก็ ขอบคุณมากครับที่มาสร้างความสนุกให้เราครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะกับการถ่ายทอดสด การแข่งขัน XSHOT Online Competition ครับ by SteelSeries Season สามครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนผมนายกิ้งเจอใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนก็สวัสดีครับ กลับบ้านนอน